ด็อกเตอร์อะไรทำไมไปไหน วันนี้พาผู้พานมาอะไร
Go to doctor.
เออโอเค let's go
พาไปก่อนก็คือ
นี่นะคะบรรยากาศ เอ่อโรงพยาบาลตรงฝั่งกันนู้น University Hospital ที่ที่ภูพานภูพิงเกิดนะคะ อันนี้คือโรงพยาบาลน้อยอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบว่า express เปิดวันเสาร์ค่ะ ปิดหกโมงเย็น Medical Center นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ ว่าโรงพยาบาลอยู่ที่อเมริกาเนี่ย จะเหมือนบ้านเราไหมคะ ติดตามต่อเลยนะคะ
Yeah.
We I want to get elevator.
เขาไม่ให้เข้าไปนะคะ เข้าได้แค่พ่อคุณพ่อกับคุณลูกแค่นั้นอยู่ห้องนู้นค่ะ ข้างในไปตรวจสุขภาพนะคะ เยอะเกินไป ให้เข้าได้แค่สองคนค่ะ ภูพิงกับมามี่ก็รออยู่ข้างหน้านะคะ ไม่ได้เข้าไปข้างในค่ะ มีการ์ตูนให้เด็กดู เป็นโรงพยาบาลเล็กๆค่ะ โรงพยาบาลใหญ่ไม่ได้ไปนะคะ ไปแค่โรงพยาบาลเล็กๆ พอนี่แหละภูพิงโอเคพิงเซให้เก่งมากค่ะ ไม่ร้องไห้เลย
เห็นไหมตอนนี้กูก็เริ่ม
Here, here to help you get better.
<laughs> อันนี้คือห้องของของคุณหมอที่จะมาตรวจนะคะ ห้องตรวจตัว
เร็วเร็วมากเมื่อกี้
อ่าฮะ นี่ค่ะ ห้อง
เก้าสิบเก้าเช็คเยีย
อ่าฮะมาให้กำลังใจกันทั้งบ้านเลยนะคะ ไม่ใหญ่มากห้องเล็กๆค่ะ
สะพานใส่รองเท้าแตะมาเลยนะครับมาโรงพยาบาลเนี่ย
อ่าฮะ
เขาเตะรองเท้าแตะ
อ่า
I do this.
ดู
ห้องตรวจคุณชายลูกชายคนเล็กนะคะ
โอ้โห
มาใส่ใส่ลูกใส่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 ลูกใส่ใส่ลูกนี่คุณลูกขี้มูกไหลพ่อก็ take care นะคะ ใส่ใส่ลูกอยู่โรงพยาบาลเขาให้ใส่แมสไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ข้างนอก
บ้านนี้
ใส่แมสใส่แมสใส่แมสเร็ว
ใช่ไหมถูกไหม
เดี๋ยวคุณหมอมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่คำมัน
เดี๋ยวด็อกเตอร์มาด็อกเตอร์เขาตกใจแล้วไม่ใส่แมสเลย
โอ้เปียกหมดเลย
About the doctor.
อือฮึอือฮึ
This is the mouth, ears. This is feel good. Check the doctor if your ears are bad.
All right, and give him something more. Just keep up with the fever medicine. But no bacteria right now.
อ่าฮะ
I think it's all virus.
อ่าฮะโอ เค
All right? All right, but
อืม
you help us to hold so we can swab his nose.
อืม just paper
But we have to check his nose to send to hospital for COVID, flu, and cold.
อ๋อ อ่าฮะ
Yeah, okay?
โอเค Only bacteria.
อ่าฮะ
No infection, no อักเสบ
อืม
เดี๋ยวให้กินยาไทเลนอลทุกๆหกชั่วโมง
อืม วันจันทร์ก็น่าจะไปโรงเรียนได้เนาะ
กินไปเลย นะฮะเดี๋ยวเอาหมอก็จะ ขอ paper จากหมอเพื่อที่ไปโชว์ที่โรงเรียน
ค่ะอืม
ว่าลูกเป็นอะไรก็ลูกไป
พอเสร็จแล้ว
อ่าวันไหน
อืม
เดี๋ยวหมอมาอีกประมาณสัก
หมอบอกเดี๋ยวหมอมาอีกใช่ไหม
สี่ห้านาทีเช็คอีกทีนึง
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอายาที่เอ่อ เอช อี บี เนาะ
ที่ pharmacy ที่อ่าคาสเวล
คอสบิล เอช อี บี
yeah yeah ข้างอีกข้าง
วันนี้ก็ก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้
ดูลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ พอเราท่านพอเราจะกลับนะคะเราก็ไปที่ เอ่อ เอช อี บี ที่ที่ pharmacy ที่ เอช อี บี นะคะ ก็เหมือนบิ๊กซีบ้านเราค่ะ ไปไปเอายาที่ใกล้ๆบ้านนะคะ ให้เอกสารมา คุณหมอก็จะให้ยามานะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
เงินถ่ายรูป
นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ตรงนี้ตรงถ่ายตรงนี้โรงพยาบาลที่ภูพิงภูพานเกิดตรงนี้
เออใช่ใช่โอเค เห็นแล้วเห็นแล้วผู้โรงพยาบาลที่ภูพานพิงเกิดนะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ